สวัสดีครับเพื่อนๆก็ กล่องเมื่อกี้คลังสยองเนาะ สารภาพตรงนี้เลยผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรข้างใน <laughs> เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพอเวลาอัปโหลดไปผมก็จะรู้แล้ว นะฮะก็เป็นของสยามอ่ะก็มาดูกัน ไม่รู้จริงๆเลยว่าอะไร ก็ ดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆไม่รู้เลยเดี๋ยวดูนี่ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมค่อยไปลง อัปเดตให้คิดว่าเป็นกล่องอ่ะผมคิดว่ามันเป็นกล่องอ่ะ เฮ้ยอ้าว อะไรก็ คิดว่ามันเป็นกล่องแล้วเพื่อนไม่รู้อะไร เดี๋ยวก็จะรู้แล้วเดี๋ยวก็จะรู้กันแล้ว One Piece แน่นอน 100% ทำไมใส่ ที่คั่นมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็แก๊กก็แก๊ก เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค One Piece แน่นอน ชุดกล่องสะสม คิเมะคลีนนิ่งอันนั้นได้แล้ว Premium Set Fishman Island ส่วนลดมูลค่าในใบเสร็จนะเพื่อนๆในใบเสร็จมีส่วนลด มูลค่า100 บาทโค้ดนิดๆๆอย่างนั้นห้ามทิ้งนะเพื่อนๆนะเราเก็บไว้ นะครับอย่าลืมนะอันนี้วันท่าทางจะ One Piece 100% กล่อง One Piece ในใบเสร็จมี ส่วนลด100 บาท <coughs> อย่าทิ้งนะครับใบเสร็จอย่าทิ้งแล้วในกล่องก็ใส่มาตลกตลกเนี้ยหนึ่งใบไม่มีอะไรป้องกันมัน เอาแกะเลยสรุปกลายเป็นแกะกล่อง One Piece นะเพื่อนๆนะก็บิ๊กเดียวอยู่ ใครมีใครไปงานหนังสือกันไหมครับเนี่ย ผมไม่ได้ไปนะผมไม่ได้ไป อย่างนี้คลิปเมื่อกี้แจ้ง ภารกิจพ่อบ้านไม่ได้ไปแล้วก็ เมื่อกี้แต่เท่าที่ผมดูเมื่อกี้ผมก็ถามเพื่อนๆแล้วแหละว่าเอ้ย มีอะไรที่ต้องเก็บจากงานหนังสือบ้างผมก็ เนื่องจากไม่ได้ไปเราก็ กดจาก Shopee เลยดูถ้าทางกด Shopee มันจะถูกกว่าพอสมควรนะเพื่อนๆโอเคหลายคนก็บอกว่าคุณก็ มันเลือกกล่องไม่ได้เลือกสภาพไม่ได้แต่เท่าที่ผ่านมาผมไม่มีปัญหาอะไรเนาะ knock on wood ดังนั้นก็ ถ้ามันมีเราก็คงต้องเคลมกันอะไรกันแต่ว่าณ โซฟายังไม่มี นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป <laughs> ก็นั่นแหละกดเมื่อกี้ก็เลยนี่แหละ ถามเพื่อนๆเสร็จปุ๊บกดเลย แบ่งออกมาเป็น2ออเดอร์3ออเดอร์นะฮะแต่ละอันก็ลด 15% บ้างลด 1,000 บาทบ้างผมกดไป2ออเดอร์ผมได้ลด 2,000 บาทแล้วอะนะเพื่อน โอเคมันก็ไม่ได้อารมณ์แพ้อากาศเลยแกะฝุ่นเยอะเมื่อกี้ แน่นอนอ่ะผมก็ไม่ได้แบบประสบการณ์ไปเดินเที่ยวสนุกสนุกกับเพื่อนๆแต่ว่าก็ โอเคไม่ได้จ่ายราคาเต็มก็โอเค ก็ดีไปอีกแบบใช่ไหม แล้วแต่นะ หลายคนก็ต้องไปดูไปเลือกเองซึ่ง ผมไม่เหลือเวลาแล้วอะตรงนั้นอะไม่สามารถทำได้ เพราะไม่สามารถทำได้ทำอะไรที่ดีกว่าคือถ้าเกิดผมซื้อจากเพจ มันก็ราคาเต็มเมื่อกี้ผมไปดูอ้าวเฮ้ย คือ Shopee มันมีลดจริงๆนะเพื่อนลดเป็นพันเลยอะ <coughs> ออเดอร์ละพัน 25% อะไรเงี้ยก็ ไม่ใช้ก็ไม่ไหวอะก็ใช้ไปแล้วเรียบร้อยจบ เคลียร์ <coughs> งานหนังสือเรียบร้อย ไม่ต้อง กังวลว่าเฮ้ยฉันลืมซื้ออะไรหรือเปล่าก็ขอบคุณเพื่อนเพจสะสมเพื่อนๆเพจสะสมมากเลยที่ ช่วยๆกันแจ้งว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะที่เราต้องซื้อใช่ไหมฮะอย่างเมื่อกี้ก็ มี Lucky Man มี อะไรนะมี Lucky Man มี Paradise Kiss ใช่ไหม แล้วก็ อะไรว่าโจโจ้ นารูโตะ2อ่ะคือหนักหมดเลยเพื่อนๆหนักหมดเลยมัน 2,000 กว่าบาทหมดเลยอ่ะ โอ้แพ้ฝุ่นอย่าเลยผมโทษด้วย นารูโตะ2กล่องกล่องละ 2,000 กว่าบาท Lucky Man 2,000 กว่าบาท Paradise Kiss 1,000 กว่าบาท โดเรมอนโดเรมี่ โอ้ หนักเลยเมื่อกี้หนักเลยเพื่อนๆหนักเลย เนี่ยสยามเนี่ยถ้าคุณห่อมาอย่างเงี้ยทุก box set ที่คุณทำอ่ะ มัน perfect เลย เนี่ยชอบมากเลยครับชอบมาก เนาะโอเค อย่างที่ทราบกันผมไม่มีความรู้ เรื่อง One Piece เลยก็ถ้าพูดอะไรผิดก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยก็นี่แหละเราก็จะทำการแกะกล่องแล้วก็ยัดกล่องนะผมเรียก ว่าแกะกล่องยัดกล่องแล้วกัน <laughs> น่าจะง่ายสุด ตึงเก็บสกอตเทปไว้ก่อนนะใครๆเห็นผมทำหลายรอบแล้วก็จะรู้สไตล์ คืองกขี้เหนียวแล้วก็ชอบเดิมๆ ก็จะเก็บเทปนี้ไว้ นะครับเก็บเทปนี้ไว้ใช้ตอนปิดกลับคืน ก็ทุกอย่างก็แทบจะเป็น original ทุก เบียดนิ้วที่มานะครับ ตึงเทป3อันผมเก็บไว้หมดละ ตึง ก็คงจะไวอันนี้คงจะไวไม่มีอะไรมาก งานไวงานไวเลยนะ พองานไวปุ๊บช้าเลย <laughs> ไอ้ยะ เออเดี๋ยวนะ โอเคสี่เทป สี่เทปไม่พอห้าเทปเฮ้ยห้าเทปก็ห้าเทป มา ลุย ห้าเทปห้าเทป ห้าเทป นะครับห้าเทปผมเก็บไว้หมดละ นะง่ายๆชำนาญแล้ว แต่เดี๋ยวไม่รู้ มันเหมือนกับไม่ค่อยมี hype แล้วไหมเพื่อนๆสมัยนี้ผมไม่รู้ยังมีใครแบบ เห่อกล่องนี้กันเปล่าตอนแรกๆก็โอเค หลังๆนี่ชักเงียบๆไหมผมไม่รู้ยอดขายเป็นไงนะมี แต่เห็นคนปล่อยกันเยอะมากเลยอ่ะ ผมบอกแต่แรกแล้วนะเตือนแต่แรกแล้วว่ากล่องชุดเนี่ยกว่ามันจะจบเพื่อนๆมันมี10-20กล่องอ่ะ ถ้าใครเก็บ สองชุดเนี่ยเก็บมันเข้าไปได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจ ก็โอเคที่บ้านคุณเยอะก็โอเคผมไม่ไหวอ่ะ มัน20กว่ากล่องจริงนะเพื่อนๆมันไม่สามารถนะไม่สามารถ ทำไมมันฝืด ทำไมมันฝืดเดี๋ยวนะกลัวทำกล่องพังจังเลย นะครับ ไม่รู้ทำไมมันฝืด โอเคไม่รู้ทำไมมันฝืดแต่มันดึงกล่องผมเยินไปนิดนึงแหละ โอเค เอาจากข้างล่างก็ได้ ไหนๆมันหลุดแล้วอะไม่รู้นะ ไอ้นี่ผมพลาดไป7 นาทีผมไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ไหลเลยไหลเลย อ่ะกล่อง One Piece โอ้ผมจมูกตันหมดเลย นะครับ One Piece Fishman Island นะครับ Episode of Fishman Island โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมก็ เราผ่านกล่องตัวนี้มาหลายหลายรอบกันแล้วเนาะมันคงไม่มีอะไรตื่นเต้นอีกแล้วแหละมันก็มีเขาก็ perfect มันขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดทีนี้จากเดิมมีเลขข้างกล่องอ่ะอันนี้7กล่องที่7เหรอจำไม่ได้จำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้จริงขอโทษจำไม่ได้แต่เขียนว่า7อ่ะ เฮ้ยมัน7กล่องแล้วเหรอ จริงดิ anyway 7อ่ะ7 Fishman Island นะครับ Fishman Island โอเคลุย มันเริ่มจากอะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันเริ่มจากอะไรเพื่อน60 62แล้วกัน มันต้องมีบอกเลยผมพลาดตรงไหน นี่ หนังสือการ์ตูน One Piece เล่ม 62ถึง70 รวม 9 เล่ม กล่องพิเศษเราสอง1ใบ 1,300 กว่าบาท รู้สึกเราจะจ่ายกันไม่ถึงเนาะ62เราก็เริ่มจาก 62 63ผมไม่ต้องจากข้างๆก็ได้แล้วมั้งเดี๋ยวนี้เพราะว่า ทำพูดแล้วก็ทำ <laughs> คือเท่าที่ดูคุณภาพที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเรื่อง ความไม่พอดีว่าต้องยัดนู่นยัดนี่เนาะก็เลยใส่ยังไงก็ได้ ไม่อะไรละ ปกไม่สวยอ่ะดูดิเพื่อนๆดูดิ เนี่ยปกมันยื่นออกมาปะ มันก็เลยทำไมมันก็เลยทำให้ใส่ไม่พอดีเป๊ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง63 64 65โอเคผมก็ ไม่มีอะไรมากจะพล่ามแล้วแหละก็ เพราะไม่มีข้อมูลอะไรแต่ช่วงนี้เพื่อนๆดูเมะออกมาเยอะป่ะ เมะเข้า Netflix อะเฮ้ยผมชอบมากเลยเรื่องอะไรวะ คือดันโอเคนะไออีกเรื่องหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะชอบกับชอบแบบสุดๆคือมีไม่กี่เรื่องที่ทำให้ผมต้องวิ่งกลับไปเปิดอ่านอะกล่องรักวัยใสนะฮะ Blue Box สุดยอดชอบมาก ใครดูกันแล้วบ้าง ชอบมากแบบเฮ้ยชอบมากน่ารักอะคือมันเป็น เขาเรียกอะไรอะ feel good ถูกป่ะ แบบรัก สามเศร้าไหมก็ไม่รู้ แล้วทำไมผมพูดเรื่องนั้นในเรื่อง คลิปนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ห้องเอาหล่นเลย เนี่ยนะ อ่ะมากับไอ้นี่ผมก็จะยัดไว้ด้วยแหละไม่สนใจละเดี๋ยวนี้เรื่อง ของแถมผมก็เอ้ยเพื่อนๆสังเกตดูอันนี้ไม่เหมือนกับชาวบ้านไงธรรมดากล่องอื่นมันจะบีบเข้าอย่างนี้ ใช่ไหม กล่องอื่นมันจะบีบเข้าแล้วมันก็จะใส่พอดีอันเนี้ยบานออก เพื่อนดูที่มันจะเหลือ ที่เหลือไม่เป็นไร ก็ไม่น่าเกลียดหรอกอ่ะ เป็นกึ่ง ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่มันเข้าไป เป็นกึ่งโอ้เราต้องใส่จากด้านหน้าเพราะว่าอะไร เพราะตัวแท็บมันอยู่ข้างหลัง เรียบร้อย ครับ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่าเราใส่เข้าไปไอตัวไอเนี่ยไอตัวงอๆเนี่ยอยู่ด้าน หลังถ้าเพื่อนๆไถหลังเข้าไปมันก็จะไปขูดชนงอกันเดี๋ยวพังกลางทาง นะครับ เรียบร้อย จะใส่ได้ไหมเนี่ยเรื่องของเรื่องอ่ะเอ๊ะ เมื่อกี้มีปัญหา ถ้าใครไม่อยากดูผมใส่ตรงนี้ก็ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าใครบ้าพอดูตอนผมใส่ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันจะใส่ได้เหมือนเดิมไหมนะ โอ้ มันต้องได้สิ ทำไมมันจะไม่ได้ ต้องได้ เราจะใส่จากข้างล่าง เพราะเมื่อกี้เราดึงไปจากตรงนี้เรามันมีปัญหามันดึงใช่ไหมเพื่อน เราก็เลยจะใส่จากข้างล่างไปเว้ย ได้ พอดีไหมพอดีไหม ไม่ได้ก็ใกล้เคียงแล้ววะไหนไหนไหน ก๊อกก๊อกก๊อก ลงไป get in get in มันก็ได้ มันต้องได้ มันนิดนึงมันไม่พอดีนิดนึงเพื่อนไม่พอดีนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ ช่างมันช่างมัน มัน episode 7เฮ้ยมัน7กล่องแล้วว่าจริงๆว่ะเพื่อน มัน7กล่องแล้วจริงๆว่ะ อ่ะ ผมว่ามันต้องอย่างนี้แหละ อ่ะนี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องอย่างนี้อ่ะอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโอเคทยอยเก็บเมื่อกี้เรามีตั้ง6-7สกอตเทปถูกไหมเพื่อนที่เราถอดออกไปเมื่อกี้ ได้เว้ยได้เว้ยอ่ะ จัดมันเข้าไปสกอตเทปเราเพียบอ่ะสกอตเทปเราเพียบบอกเลย เพราะว่าเมื่อกี้มัน เขาติดมาเพียบอะเราก็เลยมีเพียบอะใช่ไหม <laughs> จบอีก2อัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยิ่งแก่แล้วตาก็ไม่ค่อยดีแล้วผมอะ เดี๋ยวนี้ ตายาวโห มองใกล้ๆไม่รู้เรื่อง จบจบเพื่อนๆจบโอเคทุกคนได้แยกย้ายนะครับ กล่อง One Piece ง่ายๆเลย Fish อันนี้ก็ Fishman Island นะครับ 62-79 เล่มทั้งหมดนะครับ มีกล่อง box set อยู่ในเรียบร้อย จบ ขอบคุณครับ